ดีครับ FC ทุกคน วันนี้เราจะมาทำคลิปทอดไข่เจียว ตอกไข่ลงไปก่อนนะครับผม มือหนึ่งผมถือกล้องอยู่นะ ผมไม่ถนัดสักเท่าไหร่ ว้าว ตอกไข่มือเดียวครับผม นี่นะครับ แล้วเครื่องปรุงทั้งหมดที่เราจะต้องใช้ นี่คือของที่เราต้องใช้ครับ 1รสดี 2ซอสหอย 3น้ำปลา 4ซอสฝาเขียว นี่เราก็จะเทใส่เลย เทใส่ เทใส่นี่พอ ครับรสดีครับผม ทำไมมันไม่ออกวะ ผมขอตัดไปตอนถ่ายใส่รสดีเสร็จเลยนะครับ นี่นะครับ เราใส่น้ำมันหอยเสร็จแล้วนะครับ สปอนเซอร์เข้าได้นะครับผม จะมีนี่ครับ ซอสฝาเขียว กลิ่นหอมทะลุบ้านนะครับ ใส่เข้าไปหนึ่งครับ 1 2 ปก เอาละครับ ขาดเหลือเพียงแค่น้ำตาลนะครับ ถ้าผมหาน้ำตาลไม่เจอนี่ผมซวยแย่เลยนะครับ เนี่ย มันใช่น้ำตาลไหมครับทุกคน เดี๋ยวผมขอลองเปิดดูก่อน โอเคน้ำตาลครับผม ใส่น้ำตาลครับ ครับน้ำตาลขาวครับ สัก3ช้อนนะครับ โอเคแล้วครับ คลิปนี้มันยาวไปหน่อยก็กลับขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะตีไข่เสร็จแล้วเราจะมา ผมขอตัดไปตอนถ่ายทำตีไข่ครับใช่ตีไข่จนเสร็จแล้วนะครับ ขอตัดก่อนนะครับ เอาละครับ เมื่อตีไข่เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะตั้งกระทะแล้วนะครับผม อยู่ไหนล่ะ แนวยิ่งแก๊สไหมโอ้ยอยู่นี่ก็ นี่นะครับ เดี๋ยวผมหาน้ำมันก่อนจุดไฟก่อนนะ เดี๋ยวผมหาน้ำมันก่อนครับผม นี่ครับ น้ำมันตราหยกนะครับ สปอนเซอร์เข้าได้นะครับผม น้ำมันตราหยกนะ เข้าก็เข้าได้เลย ใส่เข้าไปครับ พอครับผม นะครับผม เอาละ จุดแก๊ส อันตรายนะครับ นี่ อันตรายครับผม ผ่อนแก๊สก่อนนะครับ พอนะครับ เอาละครับ เราหาตะหลิวกันก่อนครับ ต้องขอโทษนะครับว่าเพราะว่าผมเนี่ย ไม่มีความเตรียมพร้อมนะครับผม ก็ต้องกราบขอโทษทุกคนด้วย นี่ไข่เรา เราทดลองก่อน ทดลองก่อนนะครับ โอเคแล้วครับ ทดลองเสร็จแล้วเนี่ย เราก็เอาไข่ของเราเนี่ย เดี๋ยวครับแป๊บหนึ่ง โอเคนะครับ นี่ไข่ของเรา ที่ผมทำไปเมื่อกี้นี้เพื่อไม่ให้มันติดกระทะนะครับผม นี่ น่ากินไหมครับ นี่ครับผม คลิปนี้ผมก็จะ ทำ ไปเรื่อยครับผม เพราะว่า อีกสักวันสองวันเนี่ย ผมก็จะไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ ว่าผมต้องไปทำธุระ นะครับ เอ๊ะ กับแล้วก็ แตะไข่เลยครับ ครับผมมีทริคดีๆครับ นำจานมาหนึ่งใบครับผม เดี๋ยวผมขอพลิกไข่ ครับแหม ไข่เจียวผมไหม้ไปหน่อยนะครับเนี่ย ก็ กราบสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็ต้อง ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ